คือภาพรวมท่านชวนมองยังไง สองสี่เจ็ดห้า จนถึง สองสี่หกเจ็ด แล้ว เก้าสิบ กว่าปีนะฮะ บางคนก็บอกว่าก็มาไกลพอสมควรนะประชาธิปไตยบ้านเราเนี่ย บางคนก็บอกว่าโอ้ยมัน เสียเวลาจังเลย ท่านชวนเองก็เคยพูดถึงผมที่อยู่ในหัวผมนะ
ครับผม
เช่นคำว่าธุรกิจการเมือง
ครับ
ทำลายประชาธิปไตย บางครั้งก็พูดว่าประชาธิปไตยไม่มีทางลัด
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็อีกหลายคำที่ท่านพูดมานะนะ รวมความแล้วนี่ท่านคิดว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคขวางกั้นหรือมันทำให้เราโตช้า
อืม
ปัจจัยหลักเหตุผลหลักนี่
ครับ
อะไรสำคัญที่สุด
เก้าสิบสองปีเนี่ยมันก็เป็นระยะเวลาที่ชั่วอายุคนนะนะ มันนานพอที่จะได้มีโอกาสเรียนรู้ แก้ไขพัฒนาตัวเองถ้าพูดไปแล้วผมคิดว่าเรามาได้ไกล
ฮะ
ในเรื่องความเป็นประชาธิปไตยไกลพอสมควรครับ
อืม อืม
แต่ก็ไม่ได้ราบรื่นนะ ตั้งแต่ต้นมา
ครับ
ก็สะดุด โดยเฉพาะแรกๆเราก็สะดุดด้วยทหารยึดอำนาจ
อืม
เมื่อผมเป็นผู้แทนครั้งแรกปีสองพันสิบสองนั้น อยู่ได้สองปีเก้าเดือน จอมพลถนอมก็ยึดอำนาจ เหตุที่จอมพลถนอมยึดอำนาจผมเป็นหนึ่งในคนที่คัดค้านในสภามาแล้วว่าอย่าทำอย่างนี้คือแจกเงินสสพรรคของรัฐบาลคนละ สามแสนห้าหมื่น บาท ให้คนเหล่านี้ไม่ได้แจกเอาไปใช้ฟรีแต่ว่าไปทำส้วมทำอะไรก็แล้วแต่ก็เรียกสสส้วมซึมขนาดนั้นครับแต่ว่าให้เฉพาะ คนของรัฐบาลและเป็น หนังสือ ลับที่สุดแต่ว่ามีข้าราชการนี่แอบส่ง ข้อมูลเหล่านี้มาให้พวกเราผมก็เลยอภิปรายในสภาว่าวิธีนี้หนึ่งทำให้บทบาทของฝ่ายนิติบัญญัตินี่เสียไป
อืม
สองมันไม่ยุติธรรมกับสส ที่จะมาทำงั้นก็อภิปรายหลายครั้งนะหลักฐานอภิปรายยังอยู่ทุกวันนี้ แต่ว่ารัฐบาลก็ไม่สนใจบังเอิญผมได้เอกสารลับว่า หนังสือที่ทำไปถึงจังหวัดเนี่ยลับที่สุด จ่ายเงินไปจังหวัดนี้เป็นทำอะไรปักเสาไฟฟ้า ซึ่งสสออกไปหาเสียง
ครับ
สมัยนั้นไฟฟ้ามันยังไม่มีนะเป็นต้นนะผมก็ยังเอาเอกสารนี้มาอ่านในสภาอยู่แต่รัฐบาลก็ไม่ได้สนใจฟังเขาทำไป ปีต่อมาสสที่ได้เงิน สามแสนห้าหมื่น บาทของพรรครัฐบาลนั่นเอง โดยการนำของท่านยวงเอี่ยมศิลาส
อ๋อ
สอุดรธานี
ครับ
เขาขอ เพิ่มจาก สามแสนห้าหมื่น เนี่ยเป็นหนึ่งล้าน
อืม
ข้อเรียกร้องหนึ่งล้านมันก็ เป็นอย่างที่เรา พูดเอาไว้นะในที่สุดรัฐบาลกับสสของรัฐบาลไม่ใช่กับฝ่ายค้านนะ รัฐบาลกับสสรัฐบาลเองก็ขัดแย้งกัน
ทะเลาะกัน
ครับนั้นการตัดสินใจจอมพลถนอมก็คือรำคาญยึดอำนาจเลยยึดอำนาจตัวเอง
อืม
จอมพลถนอมยึดอำนาจของรัฐบาลตัวเองใช่ครับปีสองพันห้าร้อยสิบสี่
สองห้าหนึ่งสี่อ่า ครับ
ครับนั้นสภาชุดนั้นก็อยู่ได้สองปี เก้าเดือน ไอ้นี้ก็คือให้เห็นเลยว่าอุปสรรคสมัยก่อนเนี่ยทหารนึกจะยึดอำนาจก็ยึดดื้อๆโดยไม่ค่อยมีมีผลอะไร
อืม
อันนี้ระบบเนี่ยมันมาช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่า ความตื่นตัวประชาธิปไตยเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยลำดับ
ครับ
ปี สองพันสิบสอง การอภิปรายนะมีการถ่ายทอดนะถึงแม้ไม่มีตัวทัศน์แต่วิทยุเนี่ยถ่ายทอด
อืม ครับ
คนก็เริ่มฟัง คนก็รู้จักผมเหมือนกัน
อืม
มีการถ่ายทอดมากขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้และเราก็พูดในหลักการให้เห็นว่าประชาธิปไตยมันคืออะไร ผมก็ต้องเรียน สำราญเลยว่าว่าเวลาไปหาเสียงกับชาวบ้านเนี่ย คำถามคนก็บอกกันว่าเอ๊ะ เพื่อนร่วมรุ่นผมไปเป็นผู้สาเนี่ยผมทำไมมาเดินตอกตักแก๊กแก๊กอยู่แถวหมู่บ้านเนี่ยมาหาเสียงเนี่ย ผมก็บอกผมตั้งใจเป็นนักการเมือง ผมเป็นคนเดียวในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าคนที่ตัดสินใจ
ครับ ครับ
กับเกือบทั้งหมดไปเป็นผู้สานะรุ่นนั้นเนี่ยว่าก้าวหน้าเป็นประธานศาลฎีกาทั้งสามคน หนึ่งในนั้นก็เป็นองคมนตรี
อืม ครับ
เป็นอัยการสูงสุดคือผู้ใดทุกคนไปได้ดีแต่ผมเนี่ยเลือกเส้นทางซึ่งผู้ใหญ่ในขณะนั้นหลายคนที่รู้จักก็ยังห่วงใยแต่ใช้คำว่าทำไม
อืม
คิดสั้น
อืมอืม
<laughs> ทำไมคิดสั้นไปเล่นการเมืองสมัยนั้นคนทั่วไปก็ไม่อยากสนใจเพราะมันไม่มีกฎหมายก็ไม่เปิดช่องเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนักการเมืองที่เข้ามาก็
อ่า อืม
เป็นทนายเป็นอดีตข้าราชการเกษียณเป็นอะไรแบบนี้
ครับ
จะไม่ค่อยหลากหลายอะไรนะสมัยนั้นแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เกิดความตื่นตัว
เมื่อกี้ท่านชวนกำลังบอกว่าเนี่ยอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ก็ถ้าอธิบายต่อไปคือแค่ว่าทหารก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
มันมาส่วนนั้น
ในการยึดอำนาจ
ปีสี่หนึ่งสี่ในประสบการณ์มันมีมาก่อนนั้นแล้วแต่ผมได้เห็นด้วยตาตัวเองก็คือปีสองพันสิบสี่หลังจากนั้นก็มีมาอีกหลายครั้ง
อ่ะ ประสบ ประสบการณ์ตรง หลายครั้งอืม
ซึ่งก็ต้องถือว่าผมใช้คำว่าอุปสรรคแบบไทยในสมัยนั้นก็คือทหารยึดอำนาจ
อืม
แต่ว่าต่อมาไอ้ความรู้สึกการต่อต้านหรือความคิดที่อยากจะยึดอำนาจแบบนั้นมันไม่ง่ายแล้ว
อืม
ประชาชนไม่พร้อมที่รับแบบนี้ตลอดไปแล้ว
แต่มีบางช่วงก็ คล้ายๆว่าประชาชนกลุ่มหนึ่งนะส่วนหนึ่ง
แน่นอนเนี่ย
เรียกร้องให้มีการปฏิวัติรำคาญนักการเมือง ท่านชวนก็ออกมาสวนในบางจังหวะในบางครั้ง
ที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นเพราะนักการเมืองเองไปสร้างเงื่อนไขขึ้นมาใหม่นั่นก็คือ
อ๋อ
ธุรกิจการเมือง ผมเลยใช้คำว่าครั้งหนึ่ง
อืม
ในประเทศเรานี้งานด้านสาธารณสุขเรามีโรคเรื้อน
ฮะ
เรามีโรคเรื้อนในหลวงท่านมีโครงการในหลวงรัชกาลที่เก้าโครงการ ของโรคเรื้อนเรามีอหิวาตกโรคเรามีวัณโรคโรคเหล่านี้เป็นโรคร้ายแรงในสมัยก่อน ในที่สุดโรคเหล่านี้ก็ค่อยแพ้วัคซีนแพ้ยาไปมันก็ค่อยหายไปเหมือนกับประชาธิปไตยที่ ไอ้โรคจากทหารยึดอำนาจเนี่ยค่อยๆเบาลงแต่มันเกิดโรคใหม่โดยเราไม่รู้ตัวคือ
อืม อืม
โรคเอดส์
ครับ
ก็คือธุรกิจการเมือง
อ๋อ
เพราะนั้นในธุรกิจการเมืองนี้ก็คือการใช้เงิน
อันนี้ที่ท่านชวนบอกว่าเรียกโรคอุบัติใหม่หรือเปล่าฮะ
ใช้เงิน
ไม่
โรคนี้คือโรคที่ ต่อเนื่องมาจนปัจจุบันนี้
ครับ
มันทำให้ที่ผมคุยนอกรอบกับท่านสำราญว่า หลายคนที่เข้ามาทำงานการเมืองก็บ่น บ่นกับผมกันว่า ผมยกตัวอย่างเอ่ยชื่อจริงๆคุณหญิงกัลยาบ่นกับผมเมื่อวานซืน
อ่า
อยู่ด้วยกัน ว่าท่านบอกเข้ามาเนี่ยตั้งใจคิดว่าเหตุการเมืองมันดีขึ้นนะท่านบอกเข้ามาสิบเก้าปีแล้ว มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยในความรู้สึก เพราะว่ามันพูดง่ายๆธุรกิจการเมืองมันลุกลามไปทั่วจนกระทั่งกลายเป็นว่า
อืม
ไม่สนใจแล้วความชอบธรรมคืออะไรเอาว่าใครชนะ
อืม
ไม่ต้องสนใจว่าชนะด้วยวิธีไหน
อืม
สื่อเองก็ไม่สนใจแล้วคนนี้ชนะไม่สนใจว่าเนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่
อืม อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วลุกลามมาจนทุกวันนี้ ครับ
ธุรกิจการเมือง
ในที่สุดธุรกิจการเมืองก็เหมือนโรคชนิดใหม่
อ๋อ
ซึ่งเราคิดว่าโรคไอเรื้อนหรือว่าตักโรค วัณโรคมันหมดไปแล้วมันเกิดโรคใหม่ขึ้นมาโรคเอดส์ซึ่งไม่มีวัคซีนนะไม่มีใครเตรียมตั้งหลักยังไม่ถึงโควิด
อ่าใช่ใช่
สิบเก้า ตอนหลังนะแต่ว่าไอ้โรค
ใช่ใช่
ธุรกิจการเมืองเนี่ยมันเหมือนโรคชนิดใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วลุกลามทำลาย
อืม
ประชาธิปไตยไปโดยลำดับมันทำให้ประชาธิปไตยเสมือนหนึ่งว่า คือการ เลือกตั้งที่เหมือนประมูลกัน